สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถ่ายทำรายการ อุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีหรือสวัสดี
หวัดดีสิ จะไปหวัดร้ายทำไมเรา โอ้ นายกนี่ก็เป็นคนคิดเล่นนะเนี่ย นายกมาหาเรา
ดีใจว่าจำกันได้
โอ้ย จำได้สิ อยู่กันมาตั้ง 7 ปี จะ 8 ปีแล้ว จะไม่ให้จำได้ยังไงเรา โอ้ คือผมจะถ่ายทำรายการนะครับท่านนายก ผมจะใส่เสื้อแดงหรือว่าจะใส่เสื้อเหลือง อันนี้ดีนะครับ อันไหนดีครับ
ทำไมอ่ะ ก็สีแดง สีแดง สีเหลือง ทำไม อยากได้สีแดง
เสื้อแดง แต่ผมชอบสีเหลืองมากกว่านะครับท่าน คือสีเหลืองเนี่ยผมชอบทีมบราซิลไง ชอบทีมบราซิลไง ผมก็เลยจะใส่สีเหลืองออกรายการ ว่าแต่ท่านรู้จักไอ้เนย์มาร์ไหม ที่หล่อๆ หน้าตาดีๆ
ไม่ถาม ไม่ตอบ อย่ามาถามคนที่ไม่อยู่ในประเทศไทยมาถามผม ผมไม่รู้จักครับ ไม่รู้เรื่องเขา
โอ้ย เคยรู้จักอะไรกันบ้างเนี่ย ว่าแต่ท่านออกไปก่อนได้ไหมครับ คือถ้ามีท่านอยู่ผมเก่งๆ ยังไงไม่รู้ ผมจะถ่ายทำรายการประมาณ ไม่ออก โอ้โห ไม่ออก โอ้ย ไม่เป็นไรครับ ไม่ออก
ผมก็โดนไล่มาทุกวันน่ะ ยิ่งไล่ผมยิ่งสู้ โอเคไหม ใครจะสู้ไปกับผมอ่ะ เอ้ย
โอ้ย อย่าน้อยใจสิ แค่พูดแค่นั้น ผมจะถ่ายทำรายการไง คือถ้าท่านอยู่ในห้องผมไม่กล้าไง น้อยใจ ทำเป็นน้อยใจไปได้ โอ้ ว่าแต่ท่านเคยดูคลิปของผมไหม คลิปของผมมีเยอะนะ ในช่องของผมเนี่ย
ฟังมาดูทั้งหมดน่ะ
ดูทุกคลิปเลยเหรอ แสดงว่าเป็นแฟนคลับของผมนั่นแหละ ถ้างั้นท่านชอบดูคลิปไหนของผมมากที่สุดอะ คลิปของผมอะ ชอบดูคลิปไหน
ชอบไม่ชอบผมก็มาฟังมาดูทั้งหมดนั่นแหละ แต่ผมว่าดูว่าอันไหนไม่ทำได้ ผมก็รับมา แต่ถ้าไม่เป็นประโยชน์ผมก็ไม่อยากจะดูอะ
โอ้ ดูทุกอัน โอ้ย ไม่เป็นไรครับท่าน ถ้างั้นก็ออกไปก่อน
ว่าไง ใครโทรหาเหรอ ที่ธรรมศาสตร์ป่ะ ธรรมศาสตร์เรียกตัว
เดี๋ยวผมจะถ่ายทำรายการนะครับ ผมถ้าท่านอยู่ผมเก่งๆครับ ก็คือครับผม ออกไปแล้วนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็คือเมื่อกี้อะครับ ท่านนายกมาเที่ยวหาเรา โอ้ย ใจหายหมดเลย คิดว่าทำอะไรผิด กำลังถ่ายทำรายการอยู่ ถ้างั้นก็มีแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลัวท่านประวิตรจะมาอีก